สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับและนี่คือ Black Clover M เซิร์ฟเซิร์ฟไทยก่อนเดี๋ยวไปเซิร์ฟญี่ปุ่นเพราะว่าเซิร์ฟไทยครับเขาบอกว่าโถงภาพลวงตาของใหม่ครับระยะเวลากิจกรรมคือ สิบสี่ถึงสอง เมษายนนะครับก็รายละเอียดก็คือจะเป็นโถงภาพลวงตาแบบใหม่ที่มันมีระดับความยาก ห้า นะครับผมก็กล่องเลือกอุปกรณ์ แอล อาร์ ด้วยนะครับผมเพราะว่า มันยังไม่มีในไทยแต่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้มีอยู่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมจริงๆผมเคยอัดคลิปไปแล้วล่ะเอาแอตตาไปผ่านแม่มดไปผ่านนะครับแต่วันนี้มันมีโซล่าด้วยไงเดี๋ยวจะเอาโซล่าไป buff ให้แอตตาดูว่าโล่พลังป้องกันเยอะๆแอตตาจะปั่นทีเดียวตายหมดไหมนะครับผมสำหรับโถงความทรงจำแบบใหม่จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะวันที่อัดนี้นะครับอันนี้กลับมาซีเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะเซิร์ฟไทยของผมพลังหนึ่งแสนไปแล้วไปดูคลิปได้นะครับผมส่วนเซิร์ฟญี่ปุ่นก็หนึ่งแสนเหมือนกัน หนึ่งแสนแปดร้อยใช่ไหมฮะหนึ่งแสนแปดร้อยแต่ว่าทีเนี้ยคือจริงๆพลังผมอ่ะมันมากได้มากกว่านี้แล้วก็น้อยได้มากกว่านี้ครับแต่พลังน้อยรู้สึกจะดีกว่าด้วยนะครับผมพลังน้อยก็จะดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมใส่ศิลาที่ damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ ไอ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค แอตตาไม่ได้ใช้ เอ็ม เอ ที เค นะครับก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช้อัตราใช้ damage critical สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าพลังน้อยกว่าแต่ แต่ stat มันเอาไปผ่านหอง่ายกว่าครับเพราะว่าอัตราคีเนี่ยเพิ่งเจ็ดสิบสองเองนะครับถ้าเกิดเอาออกไปมันจะเหลือแค่หกสิบสองนะครับผมมันจะน้อยมากๆครับ damage คีซึ่งแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งครับชิ้นนี้ผมเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ยังไม่ได้ปลุกเสกไอออฟออฟสุดที่ห้านะมันเป็นเปอร์เซ็นต์หมดนะครับโล่เปอร์เซ็นต์ damage critical เปอร์เซ็นต์อัตรา critical เปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์อีกครับคือบอกได้เลยว่าไอชิ้นนี้นี่ทำใหม่นี่คือดวงดีจัดๆครับผมจะเอาชิ้นนี้ออกครับชิ้นนี้มันไม่มี damage คีนะครับมันมีแค่อัตราคีแล้วก็เลือดนะครับผมจะเอาออกนะครับเพราะชิ้นนี้ใช้แล้วตึงกว่าแต่พลังจะลดลงมาแต่อัตรา critical กับ damage คีของผมจะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ damage คีก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่บอกได้เลยว่า stat ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยกากกว่าเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟไทยผม ผมว่าผมดวงดีด้วยแหละระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เติมด้วยของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นโล่กับ เอ ที เค เป็นหลักนะครับแต่ว่าคือดัมเอ่อ critical rate เนี่ยมันจะน้อยน้อยอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปลุยกับโถงลวงตาแบบใหม่ดูนะครับผมที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีโซล่าโซล่าเนี่ยโซล่าบอกเลย ulti ของเขา ulti ของเขาเนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แอตตา skill ปั่นของเขามันเพิ่มแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะว่าโซล่าจะเพิ่มพลังป้องกันให้แอตตาแล้วก็แอตตาก็ปั่นไปเลยจะได้แรงๆนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ควรเอาไปก็คือกิจกรรมโถงภาพลวงตาประมาณที่ สิบสี่ ใช่ไหม แล้วก็ข่าวมาว่าแม่มดจะเข้าวันที่ สิบสี่ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนสุ่มแม่มดแล้วไปลุยโถงดวงตา โถงลวงตาแบบใหม่กัน ซึ่งมันจะอยู่ในโถงกิจกรรมของจำกัดเวลานะครับ special mode ตรงนี้ นี่ฮะห้า ห้าอันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะครับผม วิธีการจัดทีม เราเอานี้ออก เราเอานี้ออก เอาโซราไป แล้วก็ลุยกันเลยครับผม อ่า แต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่มีโซราใช่ไหม ผมจะเล่นให้ดูก่อน ไอ้ที่ไม่มีเล่นที่ไม่มีโซล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผม ก็เอาทีมนี้ไปแหละไปเล่นนะครับ ทีมตะกี้เนี่ย โลตัสจูเลียสนะครับ เอาไปเล่นได้นะครับผม อันนี้มิโมซ่าบอกเลยว่ามิโมซ่านี่ต้องปราบไอ้สองตัวนี้ก่อนนะ เลือดมิโมซ่าถึงจะลดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา buff ulti ให้แอตตาครับ โซล่า buff ulti ให้แอตตาเอ้ย อ่า มันจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็นี่ครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ ulti จากราชินีแม่มดครับ ulti ราชินีแม่มดจะลดเลือดแอตตานะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากดูที่มีโซล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ว่าโถงภาพลวงตาแบบแบบใหม่มันเป็นยังไงนะครับผม โอ้โดนสะท้อนด้วย โอ้ แล้วเดี๋ยวเราปั่นเลยนะครับ เพราะว่าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะมาดูกันว่าปั่นจะแรงขนาดไหน โอ้โห แตกไปตรงนี้ แล้วมิโมซ่าก็ลดไปครึ่งหลอดนะครับ นี่โดนสะท้อนด้วยเอาดิ ตรงนี้ฮะแล้วเราก็ buff โซล่าสะท้อนทั้งทีมอีกฮะ อ่า แล้วแม่มดครับ buff ไปตรงนี้ โอเค ติดเผาไหม้ติดอะไรกันไป อ่า ไงดี ตีธรรมดาตัดฮิว ไม่ให้ฮิว แต่จะฮิวหรือเปล่าก็ฮิวอยู่ดีนะครับผมฮิวอยู่ดี มิโมซ่าเนี่ยตัวตัวแรกเนี่ย ตัวแรกต้องต้องฆ่าลูกน้อง แล้วมันจะลดเลือดมิโมซ่าไปพร้อมกันนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องเอาแอตตาปั่นลูกน้องให้ตาย แล้วมันจะลดเลือด แล้วมิโมซ่ามันมีชุบ เพราะฉะนั้นชุบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราปั่นอีกทีนึงเพื่อให้ลูกน้องมันตาย แต่ว่าทีเนี้ย เราเราเลือดเต็มอยู่ เพราะฉะนั้นสถานะ anti magic ของเรายังไม่ทำงาน ปั่นปั่นไปก็ยังไม่ตายหรอกฮะ ปั่นไปก็ยังไม่ตายเลือดมิโมซ่าก็ยังไม่ลดนะครับผม เราก็เราก็เลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่า ulti ราชินีจะมาอีกทีนึง แล้วเราก็ ulti ราชินีแล้วก็แอตตาก็ปั่น เท่านั้นก็จะจบครับตรงนี้ฮะ แต่ว่าทีนี้เลือดมิโมซ่าจะเต็มก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตีมาตรงนี้ หรือไม่ก็เอาตัว debuff ก็ได้ครับ ตัว debuff อย่างเช่นพวกโลตัสนะครับ โลตัสอ่าที่มันเอ่อยูโน่สีเขียวก็ได้นะครับ ที่ทำให้หรือไม่ก็ชาลอตชาลอตแดงนะครับทำให้ติดสถานะ สถานะแรงๆเนี่ยเนี่ยอย่างอันนี้ตายไปแล้ว จบแล้ว ตรงนี้ก็รออย่างเดียว จริงๆเอาแอตตาไปตัวเดียวก็น่าจะผ่านนะสำหรับด่านนี้นะครับผมเอาละแล้วก็ปั่นไปต่อครับ จึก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 นะเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ดีนะโอ้โหเลือดมิโมซาจะเต็มเราก็ตีไปเรื่อยๆติดสะท้อนไปตีมาอีกติดสะท้อนอีกเปี้ยตีมาอีกติดสะท้อนอีก นี่ฮิวนะครับ แล้วก็ชุบอีกโอ้โหนี่บอกเลยว่านานบอกเลยว่านานแต่จริงๆอ่ะคือถ้าจะให้ง่ายนะต้องเอาตัว debuff มาอย่างเช่นพวกคาร์ลอตครับแปะสถานะไปปั่นไปทีเดียวเผลอๆมีแตกครับ เอ่อแต่ว่าแอตตาต้องสุดพอสมควรนะครับแอตตาต้องสุดพอสมควรอ่ะเดี๋ยวเราตีธรรมดาก่อนเพราะว่าตาหน้าน่าจะเข้าสู่สถานะ anti-magic แล้ว เดี๋ยวเราปั่นโอ้โหจะตายปะเนี่ยบอกเลยว่าเถื่อนมากๆนะครับหอใหม่มันไม่ธรรมดานะครับ แตกป่ะไม่แตก ไม่แตกขอปั่น จึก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 แตกเปี้ยงเรียบร้อยชนะแล้วฮะ ตรงนี้ครับเราต้องฆ่านี่ฮะแต่ว่าเราได้แค่สองดาวอีกดาวหนึ่งจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องแปลนะครับผมรอเซิร์ฟไทยมาแล้วดูเงื่อนไขเงื่อนไขอาจจะเป็นแบบห้ามทุกคนตายอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำได้นะครับผมก็พยายามให้ ให้ตัวไม่ตายอ่ะให้ให้พยายามทำให้ราชินีไม่ตายนะครับราชินีเน้นถึกนะครับ อามาตาที่สองไอ้ตาที่สองเนี่ย ไอ้ห้องเนี่ยไอ้ห้องที่มันแจกตังเราเนี่ย มันจะมุดหนีครับมุดหนีแล้วทำให้ อ่าเรียกได้ว่า คือที่ผมคิดนะก็คือถ้าเกิดเรายิ่งฆ่ามันได้ ถ้าเรายิ่งฆ่ามันได้อะมันใจนี่เว้ยแต่เราจะไม่ฆ่านะ ยิ่งฆ่ามันได้ไอ้บอสยิ่งยิ่งกากลงบอสมันจะอ่อนลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเราเราไม่ฆ่ามันให้มันมุดหนีไปเลย ให้มันมุดหนีไปเลยเดี๋ยวเราลองดูว่าไหวหรือเปล่านะครับผม มันจะมีสองมันจะมีสาม wave อันเนี้ยเห็นไหมมีสาม wave มันจะมีเนี่ยติด cooldown นะครับ turn ต่อไป turn ต่อไปมันจะหาย turn ต่อไปมันจะมุดมุดมุดหายนะครับแต่ปล่อยให้มันมุดหายไปเลยเดี๋ยวลองดูอ่ะมุดหายไป อ่ะตีไปลองให้มันมุดหายดูนะครับเพราะผมมีโซล่าแล้วนะครับอยากรู้ว่าบอสจะตายหรือเปล่า นะครับผมถ้าบอสไม่ตายก็ต้องคอยเคลียร์ไอ้พวกนี้นะครับคอยเคลียร์พวกนี้เอาโนเอลมาก็ได้ครับเอาจูเลียสมาก็ได้ครับโนเอลจูเลียสมาเคลียร์พวกตัวตัวลูกน้องมันเคลียร์ตายไปเสร็จปุ๊บ wave สองก็เคลียร์เหมือนเดิมเคลียร์เสร็จแล้วเก็บ ulti แอตตากับราชินีแม่มดไว้นะครับผมเก็บเก็บ ulti ไว้ใส่บอสยัดหน้าใส่ทีเดียวนะครับผม ก็น่าจะผ่านได้แบบไม่ยากไม่เย็นนะครับตรงนี้นี่ฮะมุดหนีไปเลยครับ มุดหนีไปเลยครับอ่ามุดหนีไปเลยครับแล้วไป wave สองต่อครับ wave สองเราก็จะไม่ทำอะไรเหมือนเดิมนะครับปล่อยให้มันมุดหนีไปเลยนะครับปล่อยมุดมุดหนีไปเลยอ่ะลองมาดูกัน ว่าถ้าปล่อยมันมุดหนีหมดบอสจะเก่งขนาดไหนแต่จะไหวกับแอตตาพลังหนึ่งแสนของผมหรือเปล่านะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยครับตอนนี้พี่อัดคลิปอยู่นะครับอาจจะไม่ได้อ่านแชทนะครับตรงนี้ ครับเราสร้างความรู้ให้กับทุกคนครับตรงนี้ครับ เอาล่ะแอตตาก็ตีธรรมดาไปครับปล่อยให้เขาหนีไปเลยครับปล่อยให้ห้องเนี่ยหนีไปเลย ไป หนีไปแต่บอสห้ามให้หนีนะบอสหนีปุ๊บก็คือ เราไม่สามารถทำอะไรบอสได้นะครับผม แล้วเราก็จะไม่ผ่านด่านนะครับเอาล่ะครับถึงเวลาบอสแล้วมา ulti โซลับเพิ่ม buff พลังป้องกันให้กับแอตตา สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ ulti ราชินีแล้วก็เดี๋ยว บอสมันจะติด cooldown หนึ่งใช่ไหมติด cooldown หนึ่งมันจะหนีแล้วเราไม่ให้หนีครับเรากด ulti แอตตายัดหน้าไปเลยจะตายไหมเนี่ย เปี้ยงไปแตกครับโอ้โห แรงจัดๆจริงๆครับตอนแรกผมทำไม่แตกนะแต่มีโซล่ามานี่แตกเลยได้สามดาวด้วยนะครับผมเอาทีมนี้ไปได้แต่ว่าโซล่าในเซิร์ฟไทยไม่มีเอาตัว debuff ไปก็ได้หรือไม่ก็อย่างที่บอกคือโนเอลจูเลียสเอาไปผ่านได้นะครับผมอ่ะต่อไป สามครับผู้สามนี่น่าจะง่ายสำหรับผมแล้ว สามต้องให้ตายพร้อมกันครับ ชั้นที่สามตัวที่สามต้องให้ตายพร้อมกัน ต้องให้ตายพร้อมกันก็ง่ายๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ combo ครับ ulti โซล่ายัดหน้าไป แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูที่ไม่ใช่โซล่าก็ไปดูคลิปเก่าได้ครับ อ่ามา ulti เอาฟาน่ายิงมาโอเค ติดสะท้อนไปเดมา ulti จากราชินีครับ เดี๋ยวดูแอตตาปั่นครับแอตตาที่มีโล่อยู่แล้วครับ มีโล่มี buff อยู่แล้วปั่นไปตายหมดไหมเพื่อนๆคิดว่าตายหมดไหมผมคิดว่าตายหมด นั่นแหละครับ โคตรโกง <laughs> ตายหมดแล้วก็ได้สามดาวด้วยนะครับผมโอ้โหมันไม่มีอะไรขี้โกงกว่านี้แล้วครับ มันเป็นวิธีการผ่านอะผมถึงได้บอกว่าปั้นแอตตาไว้นะครับทุกคนมันผ่านด่านง่ายจริงๆแล้ว แม่มดของผมอะศูนย์ดาวนะครับแม่มดของผมศูนย์ดาวตอนแรกไม่มีการ์ดด้วยแต่ตอนนี้มีการ์ดแล้วนะครับผมถ้าไม่มีการ์ดใส่การ์ดพระจันทร์หรือใส่การ์ดอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มพลังป้องกัน เอช พี เยอะๆนะครับผมให้เพื่อไม่ให้แม่มดตายอ่ะถึงด่านยามิยามิห้ามใช้ตัวฮิวนะครับผมห้ามใช้ตัวฮิวงั้นเอาเราออกเลย ห้ามใช้ตัวฮิวครับ อ่าโอเคเราไปเลย ยามิถ้าจะใช้สามดาวได้ถ้าจะทำสามดาวห้ามใช้ตัวฮิวถ้าจำไม่ผิดนะเออถ้าเอาตัวฮิวมามันจะไม่ผ่านครับ มันจะมันจะไม่ไม่ไม่ได้สามดาวนะครับผมเราไปแค่นี้พออ่ะดีมา ไหนโซล่า buff ให้แอตตาดิเดี๋ยวแอตตา ulti ใส่ยามิเลยเฮ้ยไม่ได้ดิแอตตาต้องเลือดเหลือน้อยด้วย โอ้โหแล้วโซล่าตายไปจังหวะนี้ติดสตอนไปเอาล่ะแอตตาก็ทำได้แค่ตีธรรมดาเพราะไม่ยังไม่เข้าสู่สถานะ anti-magic ครับตีธรรมดามาเข้าสู่สถานะ anti-magic แล้วแล้วก็ไป ulti ครับจังหวะนี้ไปหนึ่งสองสามยัดหน้ายามิตายไปเลย เออนั่นแหละ <laughs> ถึงได้บอกว่าปั้นแอตตาเนี่ยแต่นี่เลยได้แค่สองดาวนะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะเดี๋ยวค่อยไปแปลอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ ที่ห้าเลยนะครับผมที่ห้าเนี่ย
お前が何者か。
ที่สี่เร็วไหมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปแปลเดี๋ยวไปแปลแล้วก็ไปไปลองดูอีกทีหนึ่งเอาให้ได้สามดาวนะครับผมผมยังไงผมต้องทำสามดาวอยู่แล้วแหละ นะครับผมเอาล่ะไอ้บอสตัวนี้ อะไรเดี๋ยวจะปั่นให้ตายไปหมดเลยนะครับผมอ่าติด cooldown เหมือนเดิมครับ เอาละ ulti จากโซรายัดหน้ามาตรงนี้เพิ่ม buff พลังป้องกันขึ้นมาครับแล้วก็ติดสะท้อนกันไป ulti จากราชินีแม่มดครับยัดหน้าไปสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับตรงนี้ติดสะท้อนไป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 แล้วก็ปั่นไปครับแอตตาปั่นตายหมดไหม ตายหมดยศงดเชื่อบัวทวงครับแต่รู้สึกจะต้องใช้สีอะไรล้วนหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวไปแปลแปลกันว่าแต่ละด่านมันทำไงถึงสามดาวได้นะครับเดี๋ยวขอยืม Google Translate จากมือถือแป๊บหนึ่งนะครับผมทำกันสดๆนะจุดๆนี้เลย นะครับ โอเค Google Translate อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ Google Translate ฮะ เอาล่ะอืมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดด่านแรกด่านแรกรู้สึกห้ามตายมั้ง ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ด่านแรกปุ๊บแปลมา อะไรวะ everyone alive เออทุกคนต้องรอด อ่าด่านแรกทุกคนต้องรอดนะครับด่านแรกทุกคนต้องรอดเอาโนเอลไปกลางโล่ให้ก็ได้นะครับผมด่านที่สอง ด่านที่สองว่าไง ด่านที่สองบอกว่า class support เหรอ เอาใหม่สิ class support technical อ๋อห้ามสีฟ้าป่ะ ต้องมี class support แล้วก็หรือว่าต้องใส่ support สีฟ้าปึ๊บมา same with อะไรวะเนี่ยเราต้อง pause ไหมเนี่ย ตัวมันเลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แปลดิ แปลว่า clear with support class class อะไร clear with support include ขอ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 ให้มันเลื่อนมาปึ๊บ แปลว่าเป็น อะไรวะมันแปลว่าอะไรวะ technical class แปลว่าอะไรวะทุกคนจำได้ปะ <laughs> อันที่สาม สองตัว โอ้โหมันแปลมันยาวอ่ะแล้วมันแปลไม่ทันอ่ะแป๊บนึง ขอดูก่อน โอ้ยแป๊บนึงนะ ปึ๊บมาตรงนี้ technical สองตัวโอเคด่านนี้รู้สึกจะต้องใช้สีฟ้าสองตัวนะครับ สีฟ้าสองตัวอ่ะ สีฟ้าสองตัวถ้าจำไม่ผิดก็เอาโลตัสไปก็ได้แต่ห้ามตายจูเลียสไปแล้วกัน
さて、
อ่ะลองลองดูลองดูว่าผ่านปะ
どんな魔法を見せてくれるかな？
เอาโซล่าออกตัวไทย มีตัวไหนใช้ได้บ้างครับมีโลตัสมาร์ชครับโลตัสมาร์ชใช้ได้ครับจูเลียสใช้ได้ครับโนเอลใช้ได้ครับ โนเอลชุบแม่น้ำนะโนเอลชุบแม่น้ำอ่ะมาลองดูว่า เทคนิคสองตัวคือสีฟ้าสองตัวครับ จะเป็นอย่างไร ตีจูยัดหน้าไป ปึ๊บไป อ้าวแล้วแม่มดโดนลดโอ้ยากเลยทีนี้ ยากเลย มันตีโซล่าหมดแล้วด้วย ว้าแม่มด ปั่นไปก่อน เพิ่มพลังป้องกัน ทิ่มมาตายไปสอง แล้วแต่เราทำทำ ถ้าเกิดถ้าเราทำผ่านไปแล้วเราจะได้ดาวมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือเราไปไล่เก็บได้นะครับ ราชินีน่าจะเห็นข่าวมาวันที่สิบสี่นะครับ ก็ไอหอใหม่เนี่ยมาวันที่สิบสี่พอดีนะครับผม เออ โอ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  โอเคเราเราเดี๋ยวเราปั่นทีเดียวให้ตายหมดเลยนะครับโย โย ตีไป แล้วก็ราชินีเห็นยัง ไปก่อนไหมเนี่ยโอเคราชินีได้อันติ ราชินีอันเตอร์ เทคนิคอลสองตัว สีฟ้าสองตัวป่ะแอตตาปั่น ขอแอตตาปั่น ตีไปที่ โอ้อันติอะไรตายไหมเนี่ย ไม่ตายโอเคแอตตาไม่ตายปั่นไป อุ้ยมันไม่ตายว่ะแต่เลือดเราเต็มดิโย เออติดแข็งอ่ะเออ โอ้ถ้าเกิดใช้ buff โซล่าถ้าใช้ buff โซล่าคือชนะเลย นะครับผมตีธรรมดาไหนดูดิผ่านไหม โอเคผ่านเพราะว่าด่านเนี้ยใช้ใช้สีฟ้าสองตัว ก็ง่ายๆเอาจูเลียสโลตัสไปเอาจูเลียสโลตัสไปนะครับผมก็จะได้สามดาวมาแล้ว ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจอะไร class support class support สีฟ้าป่ะ ลองดู class support สีฟ้าก็จะมี
すべてはクローバー王国の繁栄のために。
เวนเจน support สองตัวมั้ง support สีฟ้าสองตัวป่ะวะ ถ้าจำไม่ผิด ขอแปลดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มันแปลยากเพราะว่าตัวมันไหลอ่ะพอพอไอพอไอนี้มันไหลแล้วมันมันแปลไม่ได้นะครับ เนี่ยมันแปลไม่ได้ มันเหมือนมันเหมือนคำมันไม่ครบนะครับ รอแป๊บรอใหม่แป๊บ แค่ Clear with supporter card include อ๋อแค่มี support ก็พออ๋อแค่มี support ก็พอก็ก็วิลเลียมไปเลย เอาตัวอะไรก็ได้เอาวิลเลียมไปก็ได้
すべてはクローバー王国の繁栄のために。
วิลเลียมไม่ใส่ของนะครับ ดูดูดูได้ผ่านหรือเปล่า ใช้ class support ในทีมอ่าใช่ใช่ใช่ใช้ class support ในทีม เดี๋ยวรอไปไทยมาก็นั่นแหละฮะ แต่ถ้าเกิดทำตามนี้ก็ มี support ในทีม อ่า buff เฮ้ย ดึงแอตตาไม่ได้ลืม เพิ่มความเร็วให้แอตตาแล้วหายแล้ว ก็ยังได้อยู่อ๋อแต่มันเร็วกว่าราชินีแล้วงั้นเดี๋ยว skill สองไปก่อนแล้วกัน อุ้ยลืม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 แอตตาทีนี้แอตตามันจะเร็วกว่า ปั่นไปแล้วกัน ตุ๊ปปาอ่ะตีมา โซล่าตายไป ราชินีกด ulti ไปยัง โอเคแล้วก็ นี้ ลดความเสียหายอ่ะ ulti ไปปึ๊บโอเคแอตตาเรา ulti ไปเลย อย่ามีตายก็ผ่านละ ตื้มเรียบร้อย โอเคนี่ไงสามดาวแล้วเรียบร้อยเหลืออีกด่านหนึ่งก็คือ มิโมซามิโมซาเดี๋ยว ถ้าเกิดจะเอาชัวร์จริงๆก็คือเอาโนเอลมากางโล่ให้นะครับเพื่อให้มันไม่ตายทั้งทีม โอเคก็จะเอา จริงๆโซล่าก็ได้อยู่มั้ง
私の仲間に絶対。
เอาโนเอลมากางโล่ให้ไม่ก็ชามี่ฮิวให้
俺は俺のやり方でやらせてもらう。
จริงๆได้หลายอย่างก็คือถ้าเกิดเอาไอ้นี่มาก็ได้ เอ่อ ชาลอตเขียวก็ได้ชาลอตเขียวก็ได้นะครับผมชาลอตเขียวก็ได้ แต่จริงๆเดี๋ยวเราใช้ชาลอตแดงแล้วปั่นทีเดียวให้ตายหมดเลยดีไหมวะ
てるんだ。私は。
กำลังคิดอยู่ว่า ชาลอตเขียวก็ได้เน้นทีมยื้อนะครับผมเน้นทีมยื้อ ไหนลองชาลอตแดงสิถ้าชาลอตแดงล่ะเพราะว่ามิโมซ่ามัน มันฮิวอย่างเดียวไม่ค่อยตีเท่าไหร่
この程度の
อ่ะถ้าเกิดชาลอตแดงปั่นทีเดียวแอตตาจะทำให้มิโมซ่าตายได้เลยหรือเปล่า
戦いに私を呼ぶと。
แล้วก็ทุกคนก็จะรอดนะครับลองดูลองดู แต่จริงก็เอาทีมเล่นทีมยื้อก็ได้ครับตีไปเรื่อยๆให้สองตัวนี้มันตายพร้อมกันแล้วก็ให้ลดเลือดมิโมซ่าไปด้วยนะครับผม ลองดูครับตรงนี้ ว่า buff ชาลอตมันจะ มันจะทำให้แรงขึ้นหรือเปล่าติดแปะ buff ไปหืมติดแปะติดแค่ buff เดียวนะครับ มันติดจากราชินีมา เราก็ต้องลุ้นให้พวกกิกกี้มันไม่ตีชาลอตด้วยนะ นะมันตีใคร ไปตีอาต้าสวยครับสะท้อนไป ตรงนี้อาต้าปั่นครับ มาดูดิไหวปะ แตกเลยไหมไม่แตกนะ ไม่แตกแต่เราตีได้ต่อปะ ตืบโอเคโอ้ยเกือบแตกเกือบแตกแล้ว เอ้าได้ปั่นอ๋อมันได้ไหล ชนะเลยปะเนี่ย โอ้มันไม่ลดนี่มันไม่ลดได้ฮิวปะเนี่ย โอเคโอ้ยได้อยู่โซล่าตีธรรมดาได้ไหม เฮ้ยไม่ไหวว่ะ ชาลอตตีธรรมดา มันเริ่มไม่ลดว่ะ ไอ้มดคิวสองโอ้ยเริ่มไม่ลดอาต้าปันแตกที ไม่แตกว่ะต้องมีสองตัวนั้นนะดิมันจะชุบไหม โอ้ยอย่าเพิ่งแตกนะโอ้มันไม่แตกว่ะมันไม่แตกง่ายๆว่ะ นี่จะรอดทุกคนแล้ว แปะอีก โอ้มันต้องแตกไปพร้อมไอ้สองตัวนั้น โอ้อย่างนี้สวยครับ อาชุบแล้วโอเค ชุบแล้วแต่ว่าโอ้โหกว่ากว่ามันจะมาถึง turn ที่ราชินีมี ulti อีกทีนึงชาลอนเราจะตายอ้าวมีโมตายแล้วเฉยเลย เอ้าซะงั้นโอเคไป ฆ่าทีละตัว ฆ่าทีละตัวฆ่าทีละตัวโอเคอย่างนี้รอดทุกคนแล้ว อ๋อโอเคอย่างนี้โอเค แปะแปะ ราชินี skill ประสานอ่ะมั่วไปหมดอ่ะแปะแปะโอเคเกือบแตกอย่าตี เฮ้ยชาลอตไหวว่ะโอเคชนะละ เฮ้ย แตกไปซะ โอเคอย่างนี้ได้สามดาวแล้วนี่ไงฮะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้างงยังไงก็ ไปผมไม่เคยทำคลิปไว้ที่ไม่ได้ใช้โซล่าด้วยนะครับผมแต่ว่า มีคนบอกว่าอยากเห็นเอาโซล่าไป buff ให้อาต้าแล้วผ่านหอนี้ผ่านได้หมดนะครับสามดาวหมดใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีเองนะครับผมก็พอจบ season ก็จะได้เพชร สองพัน กับ เอ่อ เลือกการ์ดได้ใช่ไหมเออแค่นี้เองนะครับผมของไทยน่าจะดีกว่าของไทยน่าจะให้ของรางวัลดีกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ